สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนโหลดเกมนี้นะคะนี่เลย ให้ทุกคนถ่าย ให้ทุกคนถ่ายรูปตอนที่เรากดเข้าไปในนี้นะคะ นี่ ไม่ใช่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็เข้าไปในนี้เลย แล้วก็กดเข้าไป ใครที่ถ่ายไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ลิงก์ไว้ให้นะคะให้ทุกคนเข้าไปดาวน์โหลดเลยเนาะ ขอบคุณนะคะเป็นของจริงเลย ของจริงเลยนะคะ เราไปอันนี้ นี่นะ นี่ใช่ไหมก็จะเป็นของของจริงเลย นี่เดี๋ยวเราจะเนี่ย ถ้าถ้าเราถ้าเราจะคัดลอกลิงก์นะคะเราจะต้องใช้ ใช้ Google Chrome นะคะ อ่ะ สมมตินะคะถ้าเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็กดเข้าไปในเกมเลยนะคะ เสร็จแล้วสภาพเกมมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะของจริงค่ะ ของจริงเลยนะคะสร้างบ้านได้เยอะมาก แถมยังปลดล็อกได้ทุกด่านด้วยทุกคนถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเลย เฟอร์นิเจอร์ก็ปลดเฟอร์นิเจอร์ก็ปลดล็อกทุกเฟอร์นิเจอร์เนาะ เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน นี่เลยนะทุกคนนี่ปลดล็อกทุกด่านเนาะนี่เห็นไหม บ้านก็ปลดล็อก บ้านก็ปลดล็อกทุกอัน นี่เห็นไหม นี่นี่นี่ เราลอง เราลองมาดูกันว่ามันปลดล็อกทุกด่านไหมปลดล็อกทุกด่านค่ะทุกคนปลดล็อกได้หมดทุกด่านเลย อืม อันนี้บททุกด่านแล้วนะ นี่ทุกคนแถมยังมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยเราจะให้ดู เอาวางทุกคนไปถ่าย รอนะคะทุกคน รอตั้งนานแล้วยังไม่มาอีกเหรอ รอตั้งนานแล้วยังไม่มาอีกเหรอ โอเคโอเคมาแล้วทุกคน นี่เฟอร์นิเจอร์นี่ไงเยอะมากเลยค่ะ มีแค่นี้อ่ะ นี่มีตู้มีตู้เซฟด้วยนะคะ เราสามารถเอาเงินไปเก็บในนั้นก็ได้เนาะ อืม ตู้เสื้อผ้า ก็จะมีหลายแบบเลยนะครับ รูปนี่ไง ผ้า ผ้าเช็ดเท้าก็จะมีแค่นี้ นี่มีเยอะมาก นี่นี่ เยอะมากเลยนะทุกคน นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวจะมีให้